ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ รวมทั้งหมด สิบหก รุ่น ซึ่งขณะนี้เว็บไซต์ คาวาซากิ ดอท คอม ได้เริ่มมีการนับถอยหลังสู่วันเปิดตัววันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคาวาซากิได้มีการนำภาพเงาดำขึ้นโชว์สลับกันรวมทั้งหมด ห้า รุ่น ดูจากลักษณะของเส้นสายตัวรถแล้ว ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า พระเอกของการเปิดตัวในงานครั้งนี้ก็คือ Ninja ZX หก อาร์ และ ZX หก อาร์ อาร์ ที่จะมีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน รวมถึงปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ ใส่หน้าจอ ที เอฟ ที พร้อมกล่อง ไอ เอ็ม ยู แบบ หก แกน พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน รอบต่อนาที จะน้อยกว่าเดิม หก แรงม้า ที่เคยทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ คาวาซากิจะปรับรูปโฉมดีไซน์ได้สวยงามเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด มันจะมีความโฉบเฉี่ยวก้าวร้าว แตกต่างไปจากเดิมแค่ไหน อีกเพียงแค่ สิบ กว่าวันเราคงได้เห็นตัวจริงกันแล้วครับ อีกรุ่นหนึ่งที่แน่ชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือ Eliminator สี่ห้าศูนย์ สเปคของอเมริกาโดยเฉพาะ มันจะใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ที่เหมือนกันกับ Eliminator สี่ร้อย ที่มีขายในเมืองไทยและญี่ปุ่น แต่ว่าสเปคของอเมริกานั้นจะมีการปรับเครื่องยนต์ให้มี ซี ซี ที่เพิ่มขึ้นจากเดิม สามร้อยเก้าสิบเก้า ซี ซี เพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซี ซี และจะมีแรงม้าที่สูงขึ้นจาก สี่สิบห้า แรงม้าเป็น สี่สิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งทางคาวาซากิอเมริกาต้องการจะต่อสู้กับ Honda Rebel ห้าร้อย ที่มีขนาดเครื่องยนต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซี ซี และก็มีแรงม้าสูงสุด สี่สิบเจ็ด แรงม้า ก็จะเห็นได้ว่า Eliminator สี่ห้าศูนย์ นั้นให้กำลังที่สูงกว่า อย่างไรก็ตาม Eliminator สี่ห้าศูนย์ นั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ แต่ว่าการปรับเครื่องยนต์ในครั้งนี้ของมันนั้นกลับน่าสนใจกว่า เพราะว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงที่คาวาซากินั้นจะนำเครื่องยนต์ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซี ซี มาบรรจุไว้ให้กับ Ninja สี่ห้าศูนย์ และ แซด สี่ห้าศูนย์ รุ่นใหม่ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า คาวาซากินั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวทั้ง Ninja สี่ห้าศูนย์ และ แซด สี่ห้าศูนย์ ช่วงเวลาไหนกันแน่ บอกเลยครับว่าวันที่ หก มิถุนายนที่จะมาถึงนั้น จะไม่มีการเปิดตัว Ninja สี่ห้าศูนย์ และ แซด สี่ห้าศูนย์ อย่างแน่นอน งานนี้ต้องให้ แซด เอ็กซ์ หก อาร์ เป็นพระเอกครับ กำหนดการเปิดตัวของ Ninja สี่ห้าศูนย์ คาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายปีนี้ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายน พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเป็นวาระครบรอบ หก ปีพอดีของ Ninja สี่ร้อย ที่เคยเปิดตัวครั้งแรกในงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เผลอแป๊บเดียว Ninja สี่ร้อย วันนี้จะมีอายุครบ หก ปีแล้วครับ ส่วน แซด สี่ห้าศูนย์ นั้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวตามหลังอีก หนึ่ง ปีข้างหน้า แต่ก็ไม่แน่ครับ ถ้าโชคดีคาวาซากินั้นอาจจะเปิดตัวพร้อมกันไปเลย เพราะว่าในขณะนี้ทิศทางตลาดมอเตอร์ไซค์ของโลกจะเริ่มหันมาสนใจรถมอเตอร์ไซค์แบบไฟฟ้ากันมากขึ้น
Welcome to the streets.
ค่ายไหนที่เตรียมอะไรไว้
Welcome to the
มีอะไรก็ควักออกมาโชว์ให้หมดครับ สำหรับ Ninja สี่ร้อย เปิดตัวในเมืองไทยช่วงงาน Motor Expo สองพันสิบ
Favorite
เจ็ด
celebrates the ones who are relentless.
ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกาย น
The streets are unpredictable.
ถึงสิบเอ็ดธันวาคม
No two nights are ever the same.
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคาวาซากินั้นได้มีการเปิดราคา
Takes precision
และเปิดจองตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก่อนหน้างานจะเริ่มขึ้นเกือบ สิบ วัน
From the street,
โดย Ninja สี่ร้อย รุ่น Standard
unapologetic attitude.
เปิดตัวครั้งแรก หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท Ninja สี่ร้อย
Rule the track
เค อาร์ ที
takes legendary
สองแสนห้าพัน บาท
fearless energy.
ซึ่งก็ได้สร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายกันในช่วงงานครั้งนั้น มันโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ แปดพัน รอบต่อนาที ซึ่งมีกำลังที่เหนือกว่า Ninja สามร้อย อย่างมากมาย มาถึงวันนี้ Ninja สี่ห้าศูนย์ จะมีการปรับเพิ่มขึ้นไปถึง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี และก็แรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นไป สี่สิบเก้าจุดหกเจ็ด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที ดูจากรูปการแล้ว คาวาซากินั้นต้องการขึ้นไปสู้กับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ที่มียอดขายสูงสุดอยู่ในขณะนี้ สำหรับการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของคาวาซากิในวันที่ หก เดือนมิถุนายนที่จะมาถึงนั้น แม้ว่าจะมีการประกาศตัวเลขถึง สิบหก รุ่น ที่จะมีการเปิดตัวพร้อมกัน แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นโมเดลใหม่ไม่เกิน แปด รุ่น อีก แปด รุ่นที่เหลือเป็นการปรับสีสันใหม่ลายกราฟิกประจำปี นอกจาก ZX หก อาร์ Eliminator สี่ห้าศูนย์ แล้ว ภาพเงาดำชุดนี้เผยให้เห็นถึงรถวิบากอีก สอง รุ่น และก็ เอ ที วี อีก หนึ่ง รุ่น มันจะมีรุ่นอะไรกันบ้าง อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ